สวัสดีครับ วันนี้กุ๊กกั๊ก ชาแนล พามาที่ วัดโบสถ์อำเภอสามโคกนะครับ จังหวัดปทุมธานีมาสักการะ หลวงพ่อโตนะครับ ที่ริมน้ำอำเภอสามโคกนะครับ ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กุ๊กกั๊ก ชาแนลด้วยนะครับ หลังจากไหว้หลวงพ่อโตนะครับ ก็มาไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ อยู่ที่ริมน้ำนะครับ หลวงพ่อโสธรนี้จะอยู่ติดกับริมน้ำนะครับ นะครับ หลวงพ่อโสธรก็จะอยู่ริมน้ำเลยนะครับ อยู่ใกล้ศาลาเจ้าพระยาปทุมธานีนะครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆ ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบวัดนะครับ ให้อาหารปลา ครับก่อนจบคลิปขอฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกุ๊กกั๊ก ชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ